การรัดเท้าหรือการทำเท้าดอกบัวเป็นเทรนด์ความงามของผู้หญิงจีนโบราณ โดยเป็นความเชื่อที่ว่ายิ่งผู้หญิงมีเท้าเล็กมากเท่าไหร่ จะยิ่งเป็นผู้หญิงที่งดงามมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับรสนิยมทางเพศ ที่เพศชายจะมีอารมณ์กับเท้าของผู้หญิงหรือ foot fetish ว่ากันว่าจุดเริ่มต้นของการรัดเท้าเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบในยุคห้าราชวงศ์ โดยเล่าว่าจักรพรรดิหลี่หยูแห่งราชวงศ์ถังใต้ทรงหลงไหลการเต้นระบำเท้าดอกบัวของนางสนมเหยาเหนียง ทำให้สตรีชนชั้นสูงของจีนเริ่มทำให้เท้าของตัวเองเล็กลงเหมือนกับดอกบัว ก่อนที่ความเชื่อนี้จะถูกเผยแพร่มายังสามัญชน การรัดเท้าจะเริ่มทำกับเด็กผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สี่ถึงเก้า ปี หรืออาจจะน้อยกว่านั้น เท้าของเด็กหญิงจะถูกแช่ในน้ำอุ่นที่มีส่วนผสมของเลือดสัตว์และสมุนไพร จากนั้นเล็บเท้าจะถูกตัดให้สั้นก่อนที่จะหักนิ้วเท้าทั้งหมด ยกเว้นนิ้วหัวแม่โป้งให้แนบติดกับฝ่าเท้า สุดท้ายก็จะนำแถบผ้าไหมมาพันรอบๆเท้าไว้ โดยทุกๆ หนึ่งถึงสอง วัน จะแกะผ้าไหมออกเพื่อเช็ดเลือดเช็ดหนอง รวมถึงตัดชิ้นเนื้อที่เน่าออก นอกจากนี้เด็กจะถูกบังคับให้เดินไกลๆ เพื่อให้เท้าเล็กลงเร็วยิ่งขึ้น กระบวนการนี้จะทำเป็นเวลาหลายปี จนกว่าจะได้เท้าดอกบัวในขณะที่ต้องการแต่ก็ต้องแลกด้วยเท้าที่พิการไปตลอดชีวิต การรัดเท้ากลายเป็นค่านิยมความงามที่อยู่คู่กับสังคมจีนเป็นเวลากว่าพันปี ในยุคที่จีนถูกปกครองโดยชนชาติอื่น ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์หยวนของมองโกล และราชวงศ์ชิงของแมนจู การรัดเท้ากลายเป็นสิ่งที่ใช้แบ่งแยกระหว่างสตรีชาวฮั่นกับชนชาติอื่น ราชวงศ์ชิงเคยพยายามสั่งห้าม แต่ก็ไม่ได้ผลการรัดเท้าไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องค่านิยมความงามเท่านั้น เพราะครอบครัวไหนที่มีลูกสาวรัดเท้า ครอบครัวนั้นจะถูกมองว่ามีฐานะ เพราะลูกสาวไม่ได้ทำไร่ทำนา อย่างไรก็ตาม ครอบครัวที่ยากจนก็จะบังคับให้ลูกสาวรัดเท้าเช่นกัน เพื่อหวังจะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนร่ำรวย เมื่อเกิดการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง รัฐบาลสาธารณรัฐก็ได้สั่งห้ามการรัดเท้า แต่ในหลายพื้นที่ก็ยังมีปรากฏอยู่จนกระทั่งเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า การรัดเท้าก็ถูกสั่งห้ามอย่างเด็ดขาด